สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ เก้า วิชาสามัญมีนา หกสาม นะครับ โจทย์กำหนดให้ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม ไปเรื่อยๆ ถึง เอ เอ็ม เป็นข้อมูลซึ่งเรียงจากมากไปน้อย โดยที่ เอ เอ็น เท่ากับ หนึ่ง ส่วน n คูณ n บวกหนึ่ง เมื่อ n เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆ ถึง m ถ้าข้อมูลชุดนี้มีมัธยฐานเท่ากับ หนึ่ง ส่วน หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลชุดนี้เท่ากับข้อใดต่อไปนี้นะครับ ก็ข้อนี้นะครับข้อมูลเรียงลำดับจากมากไปน้อย แล้วก็ให้ลำดับมาเป็น ตัวนี้เรารู้เลยนะครับว่ามันคือลำดับเทเลเนาะเป็นการแยกส่วนนะครับ ถ้าข้อมูลชุดนี้มีมัธยฐานคือ หนึ่ง ส่วน หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ โอเค ถ้าอย่างนั้นพี่แบงค์ค่อยๆมาลองจัดเตรียมข้อมูลนิดนึงละกันแบงค์บอกว่า เอ เอ็น เท่ากับ หนึ่ง ส่วน n คูณ n บวกหนึ่งในการแยกส่วนของเรา เราจะแยกออกมา เอาตัวน้อยไว้ข้างหน้า เอาตัวมากไว้ข้างหลัง แล้วเสร็จแล้วเราจะต้องดูว่าเราจะต้อง balance ค่าด้วยค่ากลับมาด้วยเท่าไหร่นะครับ เพื่อให้มันกลับไปเป็นตัวเดิม ต้องคูณเข้ามาด้วยเท่าไหร่ ทีนี้พี่แบงก์ก็บอกว่าถ้าพี่แบงก์ลองเอามาเช็คดู โดยการคูณไขว้นะครับ ตัวนี้ก็ออกมากลายเป็น n บวกหนึ่ง แล้วก็ลบกับ n นะครับ ส่วนด้วย n คูณ n บวกหนึ่งปรากฏว่าพอลองเช็คดูแล้วมันกลับมาได้เท่าเดิมเลยครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราเลยไม่ต้องไปคูณตัวเข้ามานะครับ ไม่ต้อง balance ค่าด้วยเลขอะไรเลย มันได้ตัวนี้เลยนะครับ ก็จากการเช็คมาได้เท่านี้ละ ทีนี้ถัดมามันมีเรื่องของมัธยฐาน เดี๋ยวพี่แองลองทบทวนสูตรของอการหามัธยฐานนิดนึงนะครับ เราบอกว่ามัธยฐานเนี่ยปกตินะครับ เราต้องเรียงข้อมูลนะครับเรียงข้อมูลจากน้อยไปหามาก โดยปกตินะครับทำไมถึงปกติ เพียงบอกว่าน้อยไปมากเนี่ยมันสามารถเอาไปใช้กับพวก quartile decile percentile ได้ด้วยนะครับ แต่ถ้าหากว่าทำกับมัธยฐานเฉยๆ ไม่ได้ไปสนใจพวกนั้น เราก็สามารถใช้จากมากไปน้อยได้ด้วยเช่นกัน ซึ่งข้อมูลตัวนี้นะครับเขาก็เรียงจากมากไปน้อยให้อยู่แล้วนะครับ ยังไงตัวตรงกลางก็คือที่เดิมนะครับส่วนอันที่สองก็คือเราหาตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งมัธยฐานต้องเกิดจากจำนวนตัวทั้งหมดบวกหนึ่งแล้วหารสองถ้าเป็นข้อมูลดิบนะครับ ส่วนเรื่องที่สามนะครับ คราวนี้เนี่ยมันมีประเด็นกับข้อนี้ก็คือ ถ้าหากว่าตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งของเราเนี่ยเกิดหารออกมาแล้วเราได้จำนวนเต็มก็โชคดีไป เราสามารถบอกได้ทันที สมมุติจำนวนเต็มตัวนี้พี่แบงค์บอกว่าจำนวนที่ p นะครับนะครับตำแหน่งของมัธยฐานเป็นจำนวนเต็ม ถ้าเราเรียกมันว่า p เราก็จะบอกได้เลยว่ามัธยฐานก็คืออยู่ตัวที่ x p แต่ถ้าหากว่าตำแหน่งของมัธยฐานของเรา เกิดกลายเป็นถ้าบวกหนึ่งแล้วหารสองมันมีโอกาสจะกลายเป็นพวกทศนิยมที่เป็นจุดห้าป่ะครับ ถ้าพี่แบงค์เรียกตัวนี้ว่าตัว p จุดห้า แปลว่ามัธยฐานต้องเกิดจากตำแหน่งที่ p บวกกับตำแหน่งที่ p บวกหนึ่งแล้วทั้งหมดหารสองก็คือต้องหาค่ากึ่งกลางมานะครับซึ่งข้อนี้พี่แบงค์ยังไม่รู้ว่าจำนวนตัวของมันเนี่ยมันเป็น m ตัวเป็นเลขคู่หรือเลขคี่ เพราะว่าถ้า m ถ้า m เป็นเลขคู่ m เป็นเลขคู่ เวลาที่บวกหนึ่งแล้วหารสองนะครับ มันจะได้ออกมากลายเป็นคู่บวกหนึ่งก็จะกลายเป็นเลขคี่พอหารสองออกมาก็จะกลายเป็นพวกจุดห้าเหมือนที่เมื่อกี้พี่แบงค์บอกมา แต่ถ้าหากว่า m เป็นเลขคี่ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเลขคี่พอบวกหนึ่งแล้วหารสองมันจะออกมากลายเป็นจำนวนเต็มตัวใดตัวหนึ่งมาเลยนะครับซึ่งอันเนี้ยมันง่ายดีแต่ตัวเนี้ยมันจะยากนะครับเพราะฉะนั้นในข้อนี้เนี่ยสิ่งที่พี่แบงค์จะทำก็เลยต้องแบ่งออกมาเป็นสองกรณีนะครับ ก็กรณีที่หนึ่งนะครับกรณีที่หนึ่งคือถ้าหากว่า m เป็นเลขคู่นะครับ ถ้า m เป็นเลขคู่เราบอกว่าตำแหน่งมัธยฐาน พี่แบงค์ก็บอกว่ามันคือ n บวกหนึ่งส่วนสองซึ่ง n ในที่นี้คือจำนวนตัวก่อน ก็คือ m ตัวแล้วเกิดหารออกมาแล้วได้พวก p จุดห้า ในที่นี้พี่แบงค์บอกว่า p จุดห้า นะครับ เอ่อเพราะฉะนั้นตอนนี้มัธยฐานต้องเกิดจากตำแหน่งที่ p ซึ่งตำแหน่งที่ p ของเรานะครับเราคุยกันตัวนี้ว่ามันเป็น an อยู่เพียงก็เลยคุยในเชิงของ ap บวกกับ ap บวกหนึ่งแล้วทั้งหมดหารสองนะครับซึ่งข้อนี้โจทย์บอกมาว่ามัธยฐานคือหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบ ดังนั้นพี่แบงก์ก็เลยเอาหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบมาแทนค่า ทีนี้ ap พี่แบงก์ก็แทนค่ามาจากตัวสีน้ำเงินที่เมื่อกี้เราเตรียมข้อมูลไว้เนี่ยนะครับ ap ก็คือหนึ่งส่วน p ลบกับหนึ่งส่วน p บวกหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวบวกด้วยหนึ่งส่วน p บวกหนึ่งลบกับหนึ่งส่วน p บวกเท่าไหร่ครับเอา p บวกหนึ่งลงไปแทนค่า ตัวนี้ก็คือหนึ่งส่วน p บวกหนึ่งแล้วก็บวกด้วยหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวก็หารด้วยสองนะครับ จะเห็นว่าลบตัวนี้กับบวกตัวนี้มันจะตัดกันทิ้งได้นะครับ แล้วถ้าพี่แบงค์เอาสองคูณไขว้ขึ้นมากลายเป็นสองส่วนด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับตัวนี้คือกลายเป็นหนึ่งส่วน p ลบหนึ่งส่วน p บวกสอง แล้วถ้าอย่างนั้นตัวนี้พี่แบงค์ทำคอรนอขึ้นมาก็กลายเป็น p บวกสองลบ p ส่วนด้วย p คูณกับ p บวกสอง นะครับตัวนี้ลบ p นะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เลขสองพี่แบงค์ก็เอาสองหารกับตัวนี้ไปแล้วคูณไขว้ขึ้นมาก็กลายเป็น p คูณกับ p บวกสองเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบ ข้อนี้แนะนำนะครับเนื่องจาก p เรารู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องเป็นจำนวนเต็มนะครับเวลาที่เราบอกว่าเป็น position นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ตัว p ต้องเป็นจำนวนเต็มบางทีพี่แบงค์อาจจะใช้เรื่องของคล้ายๆเรื่องพวกความน่าจะเป็นพวก factorial นะครับลองมาแยกตัวประกอบตัวนี้มันเกิดจากสิบคูณสิบสอง สังเกตไหมครับว่าตัวนี้มันห่างกันสอง นะอันนี้พี่แบงค์ให้ลูกเล่นในการคิดเลขนะครับเพราะฉะนั้นพี่แบงค์ก็เลยรู้ว่า p คือสิบเมื่อเปรียบเทียบตามตามตำแหน่ง แต่ถ้าใครทำวิธีนี้เราไม่ค่อยเข้าใจอาจจะคูณกระจายออกมาก่อนนะครับแล้วย้ายหนึ่งร้อยยี่สิบกลับมาลบแล้วก็แยกตัวประกอบธรรมดานะครับ เราก็จะได้บอกว่าบวกสิบสองแล้วก็ลบสิบ ก็จะเห็นว่า p เท่ากับลบสิบสองหรือสิบแต่เนื่องจากว่ามันเป็น position ค่ามันต้องเป็นบวก นะครับมันก็เลยต้องเป็นสิบเหมือนกัน ดังนั้นพอพี่แบงค์รู้แล้วว่าตัวนี้คือสิบ พี่แบงค์ก็เอาสิบมาแทนค่าเพื่อหาค่า m ตัวนี้ครับ นะครับก็ m บวกหนึ่งส่วนสอง มีค่าเท่ากับ สิบจุดห้า แปลว่า m บวกหนึ่ง ส่วนสองนะครับย้ายสองขึ้นไปคูณก็เลยกลายเป็นยี่สิบเอ็ด จำนวนตัวทั้งหมดก็เลยมียี่สิบตัวนั่นเอง เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าหากบอกว่าเราจะหาค่าเฉลี่ยนะครับตอนจบโจทย์ถามหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลชุดนี้ พี่แบงค์ก็บอกว่าเอา เอ หนึ่ง บวก เอ สอง บวกไปเรื่อยๆจนถึง เอ ยี่สิบ แล้วทั้งหมดก็หารด้วย ยี่สิบ นะครับ ถ้าหากบอกว่าตัวนี้ เอ เอ็น นะครับเมื่อกี้เรารู้อยู่แล้วว่า เอ เอ็น คือเท่านี้ที่เราจัดรูปมา เราก็บอกว่าตัวนี้คือหนึ่งส่วนหนึ่งลบหนึ่งส่วนสองป่ะครับ เอ สอง ก็คือหนึ่งส่วนสองลบหนึ่งส่วนสาม เอ สาม ก็คือหนึ่งส่วนสามลบหนึ่งส่วนสี่จะสังเกตว่ามันตัดกันไปเรื่อยๆ แล้วก็ เอ ยี่สิบ ก็คือหนึ่งส่วนยี่สิบลบหนึ่งส่วนยี่สิบเอ็ด แล้วเดี๋ยวทั้งหมดก็หารด้วยยี่สิบอยู่ ถ้าเอาค่านี้ตัดกันนะครับแล้วก็ค่านี้ตัดกันมันก็จะตัดกันไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งเหลือหนึ่งลบหนึ่งส่วนยี่สิบเอ็ดหารด้วยยี่สิบ ถ้าพี่แบงค์ทำคอรนอขึ้นมาก็คือยี่สิบเอ็ดลบหนึ่งส่วนด้วยยี่สิบเอ็ด แล้วกลับเศษซ้อน นะครับตัวนี้มันคือยี่สิบส่วนหนึ่งอยู่ เพราะฉะนั้นตัวนี้ออกมานะครับก็กลายเป็นยี่สิบส่วนยี่สิบเอ็ดคูณหนึ่งส่วนยี่สิบ คำตอบก็เลยกลายเป็นหนึ่งส่วนยี่สิบเอ็ดสำหรับกรณีที่หนึ่ง นะครับก็จะเห็นว่ามันตอบตัวนี้ได้ ทีนี้เรายังเหลืออีกกรณีหนึ่งนะครับก็คือถ้าหากว่า m เป็นเลขคี่ อันนี้เพียงขอเฉลยละเอียดให้แล้วกันจริงๆมันได้คำตอบไปแล้วล่ะ คราวนี้ถ้าหากว่า m เป็นเลขคี่ลองดูอีกทีหนึ่ง นะครับ ในกรณีที่สองคือถ้า m เป็นเลขคี่ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตำแหน่งมัธยฐานนะครับมันจะต้องมีค่าเท่ากับ m บวกหนึ่งส่วนสองแล้วมันจะต้องได้ออกมากลายเป็นจำนวนเต็มทันที นั่นหมายความว่าถ้ามันเป็นจำนวนเต็มเราบอกได้ว่ามัธยฐานต้องมีค่าเท่ากับ a ตัวที่ p ซึ่งมัธยฐานคือหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบ เอ พี ของเราถ้าเราเอา p ลงไปแทนค่าเหมือนเดิมนะครับก็แทนค่าที่กรณีนี้ ก็เลยกลายเป็นหนึ่งส่วน p ลบหนึ่งส่วน p บวกหนึ่ง นะครับตัวนี้ออกมาก็คือ p บวกหนึ่งลบ p ส่วนด้วย p คูณ p บวกหนึ่ง มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบ p ลบ p หายไป คูณไขว้ขึ้นมานะครับกลายเป็น p คูณ p บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบ กลายเป็น p กำลังสองบวก p แล้วย้ายหนึ่งร้อยยี่สิบกลับมาลบนะครับ คราวนี้พี่แบงค์จะเข้าสูตรลบ b นะก็คือกลายเป็นเนื่องจากแยกตัวประกอบไม่ได้เข้าสูตรลบ b ก็ลบหนึ่งบวกลบรูท b กำลังสอง ลบสี่ เอ ซี นะครับ ส่วน สอง เอ ผลปรากฏว่าตอนนี้ครับแม้แต่ในรูทเนี่ยเรายังไม่สามารถถอดรูทออกมาได้เลยครับนั่นแปลว่า p เนี่ยมันไม่ใช่จำนวนเต็มแน่ๆพอ p ไม่ใช่จำนวนเต็มนั่นหมายความว่าตำแหน่งเนี่ยมันไม่ใช่จำนวนเต็มอย่างที่เราสันนิษฐานไว้ตอนแรก แปลว่ากรณีนี้มันขัดแย้งกันเองก็คือมันเกิดขึ้นไม่ได้นะครับในกรณีที่สอง นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้พี่แบงก์ก็รู้ว่ามันเกิดได้เฉพาะกรณีที่หนึ่งที่เราทำมาเนี่ยแหละครับ ดังนั้นคำตอบข้อนี้ ก็ตอบหนึ่งส่วนยี่สิบเอ็ดนะครับ ข้อนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่ค่อนข้างจะต้องทำเยอะแล้วก็ใช้การคิดวิเคราะห์ตัวนี้ในการแบ่งกรณี นะครับก็อย่างที่บอกนะห้าข้อสุดท้ายอาจจะเป็นข้อที่มันมีประเด็นพยายามดูดีๆนะครับโอเคข้อนี้ตอบข้อสองนะครับ